สวัสดีครับ อยู่กับผมครับ Surachai ครับ วันนี้ผมเดินทางไปปฏิบัติงานที่สปปลาวครับ เดินทางโดยสายการบิน แอร์เอเชียครับ ไปลงที่หลวงพระบางครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงหลวงพระบางแล้วนะครับ สนามบินหลวงพระบาง แน่นอนครับ เมื่อถึงหลวงพระบางแล้ว ผมจะต้องไปกราบไหว้พระที่วัดเชียงทองก่อน นั่นเป็นอันดับแรกเป็นสิ่งสำคัญที่เมื่อถึงเมืองหลวงพระบางจะต้องไปกราบไหว้กันครับ วัดเชียงทองสร้างขึ้นในพศ สองพันหนึ่งร้อยสาม โดยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช เป็นวัดสวยของหลวงพระบางที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงนะครับ ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่ที่สวยที่สุดในหลวงพระบางก็ว่าได้นะครับ จนได้รับการยกย่องจากนักโบราณคดีว่าเป็นอัญมณีแห่งสถาปัตย์นะครับ แห่งล้านช้างนะครับ เป็นวัดที่มีสถาปัตยกรรมแบบล้านช้างตอนเหนือที่งดงามมากครับ และการมาทำบุญครั้งนี้ก็มีความตั้งใจนะครับ จะมาทำบุญที่นี่แล้วก็จะทำบุญให้อุทิศส่วนกุศลของการทำบุญในครั้งนี้ให้กับครูบาอาจารย์ พ่อแม่พี่น้องนะครับ และก็ญาติมิตรสหายทั้งหลายนะครับ ที่ดูคลิปนี้ด้วยนะครับ ขอรับบุญส่วนกุศลในครั้งนี้ด้วยกันนะครับ เมื่อเข้ามาในโบสถ์แล้วนะครับ เราก็จะสัมผัสได้นะครับว่ามีความสงบร่มเย็นศักดิ์สิทธิ์ แล้วจะทำให้จิตใจเราสงบไปกับสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ด้วยกันนะครับเราจะพบกับงานศิลปะล้านช้างที่หาดูได้ยากณตอนนี้ งานศิลปะที่วิจิตรการ ความสวยงามและประวัติศาสตร์แห่งล้านช้างที่เราควรจะต้องมาชมด้วยตัวท่านเองครับ จุดเด่นที่ต้องห้ามพลาดเลยก็คือวิหารพม่านและหอพระพุทธสายญาตินะครับ ผนังด้านนอก ทาสีพื้นเป็นสีชมพูกุหลาบ ตกแต่งด้วยดอกลวดลายสวยงาม เป็นเอกลักษณ์ของเมืองหลวงพระบาง ถ้าใครได้มาเที่ยวหลวงพระบางแล้ว ไม่ได้แวะมาเยือนวัดเชียงทอง แทบเหมือนมาไม่ถึงหลวงพระบางกันเลยทีเดียวนะครับ การเดินทางมาที่เมืองหลวงพระบางครั้งนี้ ก็ได้รับรู้ว่าเมืองหลวงพระบางเป็นเมืองมรดกโลก การใช้ชีวิตแบบ slow life การใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายของชาวเมืองหลวงพระบางกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ขอฝากคลิปหลวงพระบางไว้ตรงนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ